อะไรจะบินเหรอพี่มิ้น
อ่ะวันนี้ชุดฉันกรุยกราย
จะบินใช่ไหม
เพราะว่ามันเป็นเรื่องจีนๆอ่ะไม่รู้ก็ต้องกรุยกัน
แล้วชุดเธอจีนตรงไหน
<laughs> ทำไมอ่ะก็เป็นสาวจีนเหมือนเขาใส่อะไรไอ้กี่เพา
โอ้ แค่สีผิวก็ไม่ผ่านแล้ว
ก็ไปจีนแบบจีนทางใต้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ฉันก็คิดเอง
จีนภูเก็ต
ไม่ใช่ อ่ะก็วันนี้ก็เป็นเรื่องราวของหยกเลือดมังกรต้องบอกว่าวันแรกคืออาทิตย์ที่แล้วมันเป็นวันแรกที่มีก็คือเปิดตัวมาดีก็คือมันเลยอ่ะคือตบต่อยเตะต่อยกันเลยแล้วพอสลันก็คือหล่อเรื่องนี้นะจ๊ะ
จีนภูเก็ต ครับ บูเหรอ จากเรื่อง
คือจากไฟมาร
คือเขาต่อกันเลยใช่ไหมไฟมาร
ต่อกันเลยต่อยกันเลยวันเดียวกันเลย
แล้วก็เป็นพระเอกชุดเดิมแค่เปลี่ยนบท
ใช่
มาเป็นหยกเลือดมังกร
ใช่เปลี่ยนนางเอกคือเปลี่ยนทุกตัวยกเว้นพอส
เพราะว่าช่องเจ็ดเหลือคนเดียวแล้ว
และจะบอกว่าเรื่องนี้คนดูเยอะมากทวิตเตอร์เนี่ยขึ้นไม่สั่งไม่ซาเลยเพราะว่าแฟนคลับพอสเยอะมากเพราะฉะนั้น
ครับ เพราะฉะนั้น
คุณผู้ชมคนไหน
ฮะ
ที่
อ๋อไม่เราดูว่าคุณจะพูดไง
<laughs> คุณแหละ
คนไหนที่จะติดตาม Twitter นะครับก็สามารถทวิตมาได้นะครับที่
ค่ะ
@mangotv247 อย่าลืมติดแท็กนะครับหยกเลือดมังกรด้วย
หรือพอสหรืออะไรก็ได้ CS7 หรืออะไรก็ได้เพราะว่า
ใช่ จะได้มาพูดคุยกัน
พูดคุยเมาท์มอยกันเพราะว่าเรื่องนี้สนุกมากเห็นไหมเห็นมาว่าเขามีแบบพระนางกลัวแมลงสาบ
คือเรื่องนี้นางเอกเป็นกรีนเหรอ
คือมีนางเอกสองคนเท่าที่ฉันคิดนะคือจริงๆมันควรจะเป็นมินพิชยาแต่กีนก็เป็นนางเอกเหมือนกันไงเธอก็ดีกรีนางเอกเหมือนกันไง
ใช่
แล้วคือ
เรื่องนี้มีนเล่นไหมเล่น
ไม่ มีนเล่นเป็นสาวชื่อกิ่งเหมยคือเป็นสาวจนอ้าว
กิ่งเหม ย
สังคมชาวจีนจะมา
ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็แค่พูดกิ่งเหมยแค่นั้นเองแล้วพระเอกชื่อ
พระเอกชื่อ หยก
หยกหยกหยกนะฮะ
นั่นแหละก็คือเขาอยู่ในชุมชนชาวจีนกันซึ่งจนมากแต่จะบอกว่าจริงๆแล้วพื้นเพของพระเอกอะเป็นลูกคนรวยมาก
สวยมาก
แต่ว่ามันพัดผ้ากัน
จับพลัดจับผลู
มันพัดผ้ากันพัดผ้า
พัดผ้าอีกแล้ว
มันเป็นอะไรมันเป็นพล็อตอมตะอะฉันชอบชุดฉันจังเลย
ที่ต้องแบบพ่อแม่ไม่รู้ว่าลูกเป็นใครตามหาลูกแล้วลูกก็ไปชีวิตลำบากรันทด
ใช่ ใช่ใช่
นะฮะแล้วก็ได้รักกับคนจนอะไรก็ว่ากันไป
นะ อุ้ยตายเฮอเธอเจอแฟน
นี่มีนเหรอ
ใช่มิน
ทำไมหน้าไม่เหมือนมีนเลย
ทำไมสวยออกไม่สวยเหรอ
หน้าไม่เหมือนเดิมไม่รู้หน้าแปลก
อุ้ยตาย จี๊ดจี๊ด
ๆสะบัดบ๊อบอุ้ย
เป็นเธอล่ะเป็นเธอล่ะ
มุมเมื่อกี้เหมือนอ้ำพัชราภาเลยอ่ะ
เหมือนเขาเหมือนกันนะ เอาเป็นเธอเจอช็อตงี้เธอจะยังไง สมมุติไปเห็นแฟนตัวเองอยู่กับคนอื่นอย่างงี้เธอจะยังไงดีเอาถึงก็อึ้งไปเลย
ก็ปล่อยไป
<laughs> ไม่ไหวจะเคลียร์หยกจูบอีกแล้วฉันเกลียดหยก
เออาจูบเออาจูบงี้
อ๋อ คือเนี่ยกรีนในเรื่องเนี่ยคือเป็นคุณหนูซึ่งพระเอกอะต้องมาทำงานให้พ่อของคุณหนูคนนี้
เดี๋ยวนะ ชุดไม่ continue เลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็เมื่อกี้ใส่เสื้อขาว
อ๋อไม่ใช่ชุดนั้นเป็นชุดของหยกเพราะเธอตัวเปียกเธอตกน้ำมาเมื่อกี้โดนตามฆ่ามา
อ๋ออาหยกหรือทำอะไร
คุณหนูดุดแพรเนี่ยแหละ
นางชื่อดุดแพร
ใช่ก็เนี่ยแหละก็คือเหมือนแบบเดี๋ยวทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาแล้วก็เหมือน
ชื่อทนุถนอม
หลงรักกันรักกันน่ะเดี๋ยวรักกันแล้วฉันก็เลยงงว่าเดี๋ยวจะเอากิ่งเหมยไปไว้ไหน
น่าดิ
ใช่
จะปวดอ่ะ
เนี่ยแหละมันต้องเลือกสักคนเลยฉันไม่รู้ว่าตอนจบจะมีใครตายคนนึงหรือเปล่าเพราะว่ามันดูแบบมันจะดูดีมากกว่าให้พระเอกเลือกนะ
จริง
ถ้ามีใครแบบใครเป็นอะไรไปสักคนมันยังดีกว่านะมันยังคนดูเจ็บปวดน้อยกว่า
จริงเหรอกับการที่ต้องมานั่งแยกกันเหรอว่าใครเป็น
เธอคิดดูถ้าคนดูอินแล้วชอบนางเอกสองคนเลยคือเล่นดีทั้งสองคนคือกิ่งเหมยก็น่ารักและคุณดุดแพรก็น่ารักและคนดูจะแบบก็จะเชียร์ให้พระเอกยังไงอ่ะคือฉันจะเชียร์ให้คนตายมากกว่า
อ๋อแต่เขาก็เลือกเราว่าได้กับมีน ไม่รู้ดิ
อ๋อไม่รู้ว่าแต่
เพราะว่ากรีนดูความที่แบบ รูปลักษณ์หรือ character อะกรีน
เป็นคุณหนูไงเหมือนพ่อจะกีดกันได้นะแล้วประเด็นคือพ่อของ คุณดูดแพรเป็นประกอบธุรกิจไม่ดีแล้วพระเอกก็คือตำรวจเนี่ยให้เป็นสายเข้าไปเป็นในบ้านหลังนี้ก็คือ
ช่วงแรกอาจจะได้กับกรีนก่อนแล้วค่อยช่วงหลังก็มากินกับดุดอะไรนะกินกับเหมยมิงอะไรนะ
กิ่งเหมย
กินกับกิ่งเหมย นะครับผม
นี่ไงน้องกรีนสวยมากจิกินน่ารักอ่ะตั้งแต่มีแฟนเป็นเคลลี่อย่างเงี้ย
ราศีจับนะ
ก็ดูเข้ากัน
มาแนวเดียวกับบีน้ำทิพย์อ่ะแบบผอมๆนางแบบ
หน้าก็คล้ายๆกันนะเธอตาโตๆวันนี้เพิ่งเจอคุณบีน้ำทิพย์ไป
ชอบแนวนั้น
จริง
พี่มินเนี่ยหมดสิทธิ์เลย
ตัวฉันสูงถึงหัวเข่าเคลลี่หรือยัง ถามไหม
นะฮะนี่ไงเขาสงสารกิ่งเหมย
เจอช็อตเมื่อกี้เข้าไปใช่ไหมคือเขารักกันมาตั้งแต่เด็กเขาอยู่ในแบบครอบครัวนี้มาตั้งแต่เด็ก อยู่ใน
ใกล้กัน
ชุมชนแออัดนะแล้วพระเอกเก่งมวยมากเพราะว่าพ่อเป็นครูมวยเก่าสามารถพยักอรุณฉันชอบมากเลยหล่อ
เล่นด้วย
แล้วก็มีเขาทรายกาแล็กซี่เรื่องนี้ดาราขับข้าง
พี่เจมส์เรืองศักดิ์ด้วยเราเคยเห็นเจมส์เรืองศักดิ์ของเรา
คุณเจมส์เล่นเป็นคุณพ่อซึ่งเป็นเจ้าสัวซึ่งรวยมาก
แล้วเราเคยเห็นเขาลงอินสตาแกรมว่าเขาเนี่ยโดน paint หลังเป็นรูปมังกรทั้งหลังเลยนะ เพื่อที่จะเข้าฉากในละครเรื่องนี้ นะฮะก็รอลุ้นกันว่าจะเป็นฉากไหนนะ
คือไฮไลท์ของเรื่องเนี่ยก็คือพระเอกมันพลัดพรากจากพ่อใช่ไหมแต่ว่าจะมีหยกหนึ่งอัน คือเป็นหยกสีแดงคือติดตัวมาตั้งแต่เด็กคือแม่
มันมีจริงๆใช่ไหมหยกสีแดง
ฉันไม่รู้อันนี้ฉันไม่รู้จริงๆไอ้เพชรสีชมพูเพชรสีอะไรอย่างเงี้ยรู้ว่ามีแต่หยกสีแดงเนี่ยไม่แน่ใจนะว่ามีจริงหรือเปล่าแต่อาจจะมีก็ได้แบบว่าราคาแพงมากหายากมากอะไรอย่างเงี้ย
ชื่อได้ชื่อว่าหยกเลือดมังกรเนาะ
อะไรแบบนี้ ดุดแพรนี่ได้และ
ได้แต่
อ่างหยกมากกว่ากิ่งเหมยอีกอ่ะนี่ออกเห็นไหมแฟนคลับกิ่งเหมยไงเห็นไหม ก็จะเป็นสไตล์ช้ำรักกันไปกิ่งเหมยเนี่ยเขาเป็น interior สาว
เป็นสาวศิลปะสาวติส
ใช่สาวติสแล้วเผอิญเธอได้งานที่จะไปรับ job ตกแต่งภายในของคุณหนูดุจแพรเนี่ย แล้วก่อนที่จะไปเจองานคือคุณหนูดุจแพรทะเลาะกับหยก ทุนหนูดุจแพรก็เลยพูดว่าต่อไปนี้งานของฉันกับเพื่อนแฟนของเธอคงจะไม่ราบรื่นแล้วล่ะ
โอ้โหนะฮะ
แรงนะ
เอิ่ม
คุณ
คุณหนูเกลียดแมลงสาบ
แต่ค่ะ
แต่เขาเกลียดอาหยก
แล้ว
แล้วยืนให้ยายคุณหนูกอดอยู่ได้
อ๋อ
นะฮะ
อินนะอินเรื่องเนี้ย
อ่ะแล้วก็มาง้อกับเขาต่อ
เอาก็งอสิก็รักคนนี้
ก็เห็นมาแล้วว่าเราเขาว่าเราว่าเขาได้กับมีน
รักก็ไม่ใช่ว่าจะได้กันนะ
แต่เขาก็เป็นคู่ขวัญเหมือนกันเนาะพอชมีนเนี่ยใช่ไหม
หรอเขาเคยเจอกันครั้งที่สองเองเนี่ยครั้งที่สอง
แม้คนก็ติดใจไง
มินดูโตขึ้นนะ ดูเป็นสาว
character อะไรเงี้ย
ดูเป็นสาวขึ้นจากที่ก็แบบเคยเห็นเขาเล่นเป็นบทเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยมา
อืม
จำได้ว่าเคยเล่นดูมินเรื่องแรกคือกบสุวรรณันท์เล่นเป็นตัวลายแล้วมินเล่นเป็นแบบจำชื่อเรื่องไม่ได้
เป็นเด็กเงี้ยเหรอเป็นแบบเป็นอารมณ์เหมือนแบบพระศุกร์อะไรอย่างงี้ป่ะ
เป็นเด็ก อะไรประมาณนั้นแต่แบบกบสุวรรณร้ายมากอะจำได้เรื่องนั้นแล้วมินก็เป็นน้องสาวที่เธอเลี้ยงขึ้นมาแล้วก็แบบพูดน้อยๆเรียบร้อยโดนกบแบบทำร้ายอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม
เธอก็ถ่ายทอดออกมาได้ดีเรื่องเนี้ยเปลี่ยน character ในสิ้นเชิงบู๊สุดๆมีการเตะต่อยแบบ
อืม
เข้าคู่กับพอสอะพอสก็เรียนมวยมาเหมือนกันเรื่องนี้มินก็แบบมีเตะต่อย
อ๋อต้องบู๊เหมือนกัน
ก็ไอฉากแรกที่เปิดมาคือสองคนนี้จะยกพวกไปตีกับเขา
อ้าว
เพราะว่ามันมีนักเลงเนี่ยมากวนคุณแม่ของมินคุณดวงดาวจารุจินดาเหมือนมาเก็บค่าที่อะไรอย่างเงี้ยมินก็ไม่ยอมไงเป็นลูกผู้หญิงสวยที่ไม่ยอมคนก็เลยเหมือนแบบ
ครับ อืม
ไปเอาเรื่องอะถึงที่
เออ เขาก็เข้าใจเอาละครสองเรื่องมาชนกันเนาะ
เช่าไหน
คือจีนทั้งคู่ไงช่องสามกับช่องเจ็ดใช่ไหมเออช่องเจ็ดก็เป็นแบบบู
กี่เผา ถูกต้อง
บูที่เป็นอารมณ์แบบจีนๆนะ
ใช่
แล้วก็มาช่องสามก็จะเป็นแบบสืบสวนสอบสวนผีกี่เผาขอย้อนกลับไปกี่เผาได้ไหม
กี่เผา
เมื่อวานได้ดู ผี ผีชื่ออะไรนะ
เมรี
ผีอ่ะ ผีเมรีเนี่ยเป็นผีที่ใจดีมาก
ทำไมเขาทำอะไรฉันก็ดูอยู่เหมือนกันนะ
นางมาแบบ นางมาแบบเนิบเนิบ
ไม่ใช่เขาไม่ได้ใจดีเขาน่าสงสาร
เป็นผีน่าสงสารไง character โดนปูมาว่าเป็นผีที่น่าสงสารคือมาแบบนิ่งๆ
โอ้น่าสงสาร
ขอความช่วยเหลือแบบเนิบ
คือตอนเป็นคนต้องบอกว่าเมรีเนี่ยน่าสงสารอยู่แล้วเพราะเป็นเด็กกำพร้าที่ถูกเก็บมาเลี้ยงมีอารมณ์กดดันน่ะคืออยู่ในบ้านก็ไม่ใช่บ้านของตัวเองอะเป็นผู้อาศัยแล้วก็แบบก็ทุกอย่างเลยพอไปโดนบังคับให้แต่งงานกับโอ๊ต
ๆเนาะ อืม ใช่ ก็ไม่ได้อีกอ๋อก็เป็นเกย์อีก
คือคุณชายใหญ่ก็ไม่เอาขับ
ก็เกลียดอีก
ใส่ไร้ส่งเธอคิดดูแล้วกัน
เออก็เกลียดอีก พอจะเอากับขออภัยพอจะได้กับ คนเล็ก
ก็โดนอีเพ่ยเพ่ยอีก
น้องคนเล็กเนี่ย โดนเพ่ยๆรังเกียจอีก
อีเพ่ยเพ่ยก็มากรีดร้องใส่อีก
เออวิทวิทใส่อีกนะฮะตอนนี้นางเอกของเราเนี่ยก็พยายามจะสืบเสาะว่าใครกันแน่นะฮะที่เป็นฆาตกรเนาะก็หาใหญ่เลยคิดใหญ่เลยคิดจนเดินคิดจนโดนเจ้าสัวด่า
ค่ะ
ว่าแบบ
อยู่เฉยๆได้ไหม
เลิกคิดเถอะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อยู่เฉยๆได้
กินข้าวไหมอะไรอย่างเงี้ยเมื่อวานนี้ได้ดูฉากหนึ่งนะครับผมไม่เราชอบเรื่องนั้นไงเราก็อยากจะเล่าให้ฟังเราอยากเชียร์นะฮะแล้วเมื่อวานนี้ก็มีอารมณ์
มินไหมล่ะมินไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงยังเล่าให้จบก่อนเมื่อวานนี้ก็มีแอบแบบว่าไปเที่ยวกับพระเอกเงี้ยไปเดทกันนะฮะก็เป็นแบบ
ใช่ใช่ใช่ ก็จะทะเลาะกันตลอดเวลาก็เป็นคู่กัดเหมือนคู่นี้นะเอาตกลง
ใช่นะฮะ อ่ะแล้วอยู่ดีมาซบไหล่เขาเพื่อ
ซบกันแล้วเหรอ เอาก็หายโกรธแล้วเหรอนี่ไงผู้หญิงลืมง่าย เขาพูดกันว่าอะไรอ่ะ
ไม่แคร์ไง
ไหนเธออัดปากสิเธอพระฉันเป็นมินเธอเป็นพอด
ก็เสียใจ กระซิกกระซิกอยู่
ก็ไม่ได้ตั้งใจ
ผมก็ไม่รู้
ฉันไม่ได้เปลี่ยนไปหรอกกิ่งเหมย
อย่าเลยไม่พูด
บางทีเนี่ย
คืออะไรทำไม ผมชอบเขาเพราะเขาเป็นลูกคุณหนู
นี่อาจจะเป็นตัวตนจริงๆของฉันก็ได้
แล้วเราจะพากทำไม
แล้วมินก็บอกจะทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะอโยก หรือจริงๆพูดภาษาจีนหรือทำอย่างนี้อะไรยังไงอ่ะ
ไม่เกี่ยวกัน เดี๋ยวย้อนกลับไปกี่เผาแล้วกัน
ไปซีนดราม่า อย่าเอากี่เผาสิ
ทำไมอ่ะ
ก็ดูหยกอยู่อ่ะทีละเรื่องอ่ะนี่ก็เป็นซีนดราม่าอีกตอนหนึ่งนะ
ดูหยก
ต้องบอกว่ามีนน่ะร้องไห้เก่งอยู่แล้วเธอเล่นเรื่องไหนเธอก็ดราม่าทุกเรื่องอ่ะจริง
เนาะ ร้องไห้ได้สั่งได้เหมือนเปิดก๊อก
ๆแล้วก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ดึงเรตติ้งของช่อง7เยอะมากลองจากคุณอ้ำเลยนะจ๊ะเดี๋ยวนี
แล้วเหลือ้ใครอ่ะ
เพราะเธอ แองอ่ะเพราะก่อนหน้านั้นเธอก็เล่นกับเวีย เรื่องก่อนหน้านั้นก็มีเรื่องกับเวียปิ่นอนงอ่ะก็ดังเหมือนกัน
โอ้โอ้โอ้ดังมาก
ก็คือเธอเป็นตัวเรียกเรตติ้งเลยพอคุณอ้ำวันนี้เจอคุณอ้ำมาถามว่าจะรับละครงานอีกงานละครอีกไหมอ้ำบอกว่าปีละเรื่องหรือ2
ดังดังดัง
ปีเรื่องพอค่ะ
เลิก
เห็นไหม
ออกอีเวนต์คุ้มกว่า
ใช่เป็นพรีเซนเตอร์ออกอีเวนต์คือสบายไง
อยู่ตัวเราอ่ะเป็นซุปตาไปละ
ใช่ใช่ ถูกต้องเธอก็แบบทำงานละครน้อยๆดีกว่ามันจะได้ไม่เหนื่อยแต่มินเนี่ยก็คือขึ้นหม้อไงกำลังขึ้นหม้อกำลังมาแรงเพราะตอนนี้ช่อง7ก็ไม่ค่อยเหลือใครแล้วเนาะมัน
นานๆทีก็เล่นหนังบ้างอะไรเงี้ย ใช่สมองไหลหมดเลยสมองไหลเพราะว่าพยายามจะปั้นเด็กใหม่ๆขึ้นมา
มีใครอีกอ่ะ มีใครอีกอ่ะ คิดดูสิแต่มันยังไม่ได้ติดตลาดไง
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะเป็นพอสลันฝ่ายชายที่จะเห็นบ่อยมากคือจากที่ตอนแรกเป็นแบบพระรองธรรมดาเป็นแบบตัวที่ไม่ได้เด่นไม่สำคัญอยู่ดีก็กระโดดขึ้นมาเป็นพระเอก
พอใช้ได้พอ เอ้ยความหล่อได้อยู่นะตอนเนี้ย
ทุกเรื่องเลยนะกับสำหรับพอสรันเนี่ย
เป็นพระเอกแล้วจ้า
แต่แบบ ต้องฟิตกว่านี้ไม่รู้ดิ
ต้องมีหุ่นนิดนึงต้องตัวใหญ่ๆเหมือนวีนิดนึงฉันกำลังคิดว่าเด๋ยวนางเอกจะโดนอะไรฉันกำลังคิดว่า
วีเวียอย่างเงี้ยีเนาะ หลงป่าอย่างเงี้ยเหรอ
หลงป่าอะไรเราอยู่กรุงเทพเฮ้ยป่วยเห็นไหม
นางเบลอ
ป่วยว่า
ทำไมอ่ะนางป่วย
คือนางเห็นภาพแล้วมันเป็นภาพเบลอๆอ่ะ เห็นไหมฉันบอกแล้วว่าต้องมีใครตาย
อ๋อที่กำลังจะโยงไปว่าต้องแบบ
ใช่ป้ามันจะคือจากหนังจีนจะกลายเป็นหนังเกาหลีป้าคือหยกแล้วมังกรจะเป็น
ไม่แต่มินจะมาตายได้ไงนางก็เป็นตัวหลักนะ
ไม่คือนางยังไม่ตายตอนนี้ไงอาการมันเริ่มไงเธออาการมันเริ่ม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยจริงๆ Autumn in My Heart เคยดูมานางเอกตายทุกเรื่อง
โอปะโอปะอย่างเงี้ยเหรอ
ทุกเรื่องนางเอกตายจริงๆอุ้ยตายแล้วฉันต้องมาอ่านเรื่องย่อแล้วอ่ะ คือมันทำไม่ได้
แล้วก็เอามา spoil แล้วก็เอามา spoil
เออ
นะ
ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งทวิตเตอร์ขึ้นเยอะเหมือนกันนะเมื่อกี้ไม่ทันได้อ่านเลยเพราะมัวแต่อินกับฉากดราม่า
หยกเลือดมังกร นะฮะผม
มีอะไรพูดกี่เผาอีกปะล่ะ
กี่เพ้าเหรอก็สนุกรอลุ้นกันนางเอกก็หาคือกี่เพ้าเนี่ย
อืม
ย้อนไปช่อง3นิดนึงคือกี่เพ้าเนี่ยตอนนี้นางเอกก็เริ่มสงสัย
อืมอืมอืม ค่ะ
แล้วก็เริ่มตัด choice ออกไปทีละคน
เออ
ว่าคนนี้ก็ไม่ใช่
ตอนแรกเป็นเอาเวยเวยไอเวยเวยใช่ไหมเอาเวยไม่ใช่โออาโดชิต
เว้ยก่อน เพราะทุกคนตั้งข้อสงสัยว่าเว้ยเป็นคนทำ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วผีมาบอกแล้วว่าเว้ยไม่ใช่
แล้วผีไม่บอกเร็วกว่านี้นึกออกปะ
ซึ่งนางเอกก็ไปเถียงกับพระเอกด้วยนะบอกว่า ฉันยืนยันว่าเว้ยเนี่ยไม่ได้เป็นคนฆ่า
เออเพลงถามว่ารู้ได้ไง
แล้วพระเอกบ อกว่าแต่ตำรวจมีหลักฐานนะ แล้วนางเอกก็เลยบอกว่า แต่ฉันมีผีมาบอกนะ
น่าเชื่อมาก
แล้วพระเอกก็เลยบอกว่าแล้วให้ฉันจะเชื่อใคร
พิงพิง พิงเป็นผู้หญิงที่ถ้าเป็นอย่างจริงนี้